สวัสดีค่ะ RoomBaaa ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วซีซั่น2 EP ที่ 9 สำหรับ EP ที่ผ่านมานั้น ท่านริมูรุทำการลงโทษมิวรัน โดยฆ่ามิวรันซะ ชึก แต่แล้วก็ไม่ตาย
<chuckles>
<laughs>
เพราะอานุภาพแห่งความรักหรือเปล่า
ริมูรุเป็นหมอ เป็นศัลยแพทย์ด้วยผ่าตัดหัวใจใหม่
<laughs>
ผ่าตัดหัวใจเทียมให้ ก็คือช่วยมิวรันไม่ให้เป็นทาสของเคลแมน
กับ อืม
แล้วก็สั่งกับคุยกับเขาเรียกไงนะ ยอมบอกว่ายอมเอ้ยไปเป็นพระราชาแทนทีเถอะ เราจะไปตี
เขา plan เอาไว้ให้
อาณาจักรฟามุส
plan คือจับวางเอาไว้เลยว่าจะให้ใครไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงงี้
<laughs>
ไง
ใช่ ก็คือเขาจะไปกำจัดอาณาจักรฟามุสแล้วก็ให้ยอมขึ้นมาเป็นพระราชาแทนเพื่อที่จะตัวเองอะไปเป็นจอมมารด้วยริมูรุจะขึ้นไปเป็นจอมมารทีนี้การจะเป็นจอมมารได้เนี่ยก็ต้องใช้วิญญาณตั้งเป็นหมื่นคน การทำแบบนี้ก็เพื่อจะช่วยชีวิตเขาเรียกไงนะไถ่โทษอะที่ตัวเองมาช้าที่ช่วยเหลือประชากรของประเทศตัวเองไม่ได้แล้วรวมถึงชิออนด้วยเนาะจะไปช่วยชีวิตชิออนแล้วก็คนในอาณาจักรของตัวเอง
อื่นๆ ก๊อปโซด้วย
ไม่ได้ยิน
ปิดไมค์
ไม่ได้ยิน <laughs>
แล้วหนูก็ปิดไมค์ไว้เองด้วยนะ
<chuckles>
ประเด็น
เออ
เออ
คือเขาอะเหมือนกับว่า มีความคือเขาตอนแรกเขารู้สึกผิดที่เขาเคยสั่งให้คนที่อยู่ในหมู่บ้านห้ามทำร้ายมนุษย์ไง แล้วทีเนี้ยมนุษย์อะ
เออใช่
มาทำร้ายก่อน แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยมองว่ามนุษย์ก็เป็นศัตรูแล้วทีเนี้ยเออ
ใช่ เพราะคำ ของเราเอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ทำให้แบบพวกนี้เชื่อฟังคำสั่งเรา
อือๆ
ทำให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้น อะไรอย่างงี้
อืม
เขาก็เลยให้
ฉีดสัก 2 ปึ๊ด
เออโอเค <chuckles>
วางแผน ไม่ใช่วางแผนก็คือก็เดี๋ยวจะไปคงจะประชุมกันแล้ว
ถูก
อืม
วางแผนนั่นแหละว่าจะทำอีท่าไหนที่จะไปกำจัดอาณาจักรฟามุสงั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปคุยอะไรที่ไหนล่ะ
เรา
เราไป
เรา
ไป
ดูกันเลย
ไปดู
ดู เนี่ยพี่เอ๋อยาก
<chuckles>
ไปด
รู้เสียงมันขนาดไหนก็
ู
อย่างเงี้ย
<laughs>
ชัดไหม
<laughs>
อย่างเงี้ยเลย
ลืมตัวว่าแบบ คือ
ฉีดสู้ดิ
ชิน คือชินแล้วอะ เดี๋ยวเนี้ยคือเหมือน มันเหมือนแบบแอลกอฮอล์นี่คือไม่ใช่แอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อ มันเหมือนแบบอะไรสักอย่างที่แบบต้องบำรุงร่างกายตลอดเวลาน่ะ <chuckles>
เออ หนูก็ติดไว้ที่โต๊ะเลย
เออ
ติดเปล่า?
อะ
ฉีดแล้วก็สูดเข้าไป
ทุกสิ่งอย่าง
เป็นเรื่องราวของเด็กสาวกับมังกร
เดินทัน เสียง
มิลินมาแล้ว
เธอมีพ่อแม่เป็นมังกรกับมนุษย์ มีฐานะเป็นเจ้าหญิงมังกร วันหนึ่ง พ่อผู้เป็นมังกรได้มอบลูกมังกรที่เปรียบเสมือนร่างแยกตนให้เป็นเพื่อนเล่นลูกสาว
อันนี้ตอนที่มิวรันเล่าให้ฟัง
แต่ทว่า พระราชาที่ต้องการ
ว่า
ไม่ใช่มิวรัน
ควบคุมเจ้าหญิง
มันอาจจะมี
ไม่ใช่
มังกร
วิธี
มิวรัน
ก็ได้ฆ่าลูกมังกรจน
ไม่ใช่มิวลัน
ไม่ใช่มิลัน
ตาย
ไอ้
มิวรันเล่าให้ฟังไม่ใช่หรอ
เด็กสาวเสียใจ
ไม่ใช่มิว
ไม่ใช่มิว
ใช่
หัก
ลัน
ลัน
ระทม
คนนั้นชื่ออะไรนะ
ก็ยังจะมิวลันอยู่คนที่แบบมี3คนไง
เออที่มากันสาม
เธอจึงใช้พลัง
มนุษย์
คนน่ะ
ที่ได้รับจาก
ที่สาม
อ๋อ
พ่อ
คน
เออเออเออใช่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 
มนุษย์
สังหารพระ
ใช่เออเออเออ
เอลฟ์อะ
ราชาและประชาชนนับแสน
เออเออเออเป็นราชินีเจ้าหญิงของเมืองนึง
จนอาณาจักรล่มสลายลง หลังจากนั้นเด็กสาวก็เติบโตเป็นจอมมาร ในขณะเดียวกัน ลูกมังกรก็ฟื้นขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ แต่ทว่า ลูกมังกรที่สูญเสียวิญญาณหลังตายไป กลายเป็นอสูรไร้วิญญาณที่จ้องแต่จะทำลายทุกอย่าง จนสุดท้ายก็กลายเป็นเคออสดราก้อน แม้เด็กสาวต้องร่ำไห้ แต่เธอก็เลือกผนึกเคออสดราก้อนที่เคยเป็นเพื่อน และนี่คือจุดเริ่มต้นของเจ้าหญิงมังกรผู้กลายเป็นจอมมาร
เพราะเหตุนี้ข้าก็เลย ตั้งใจว่าจะขึ้นเป็นจอมมาร
เอ๊ะทาริบุรุจะเป็นจอมมารเหรอ โทษที
จะใช้ทหารจำนวนนับหมื่นของฟาวมุสที่กำลังมุ่งหน้ามา ข้าจะใช้ทหารพวกนั้นมาเป็นอาหารเพื่อกลายเป็นจอมมาร และโอกาสที่จะคืนชีพของพวกชีออนั้นมีมากถึง 3%
3%
นายท่านริมูรุ
มีประชุมแบบไอ้นี่ด้วยอะ
เอาหน้ารอก่อนข้าเข้าใจนะคงมีเรื่องอยากพูดอยากถาม
วิดีโอ แบบ video
Conference
แต่ก็ขอให้อดใจรอฟังข้าให้จบก่อนนะ
conference ด้วยอะเออ
ค่ะ
ข้าคือผู้ที่เคยเป็นมนุษย์แล้วกลับมาเกิดใหม่ พูดง่ายๆก็คือเป็นมนุษย์โลกเดียวกันกับพวกผู้มาจากต่างโลกพวกนั้นนั่นแหละ ข้าเสียชีวิตในโลกนั้น และมาเกิดใหม่ที่โลกนี้ เกิดมาเป็นสลามเนี่ย
อืมเล่าให้ฟัง
ตอนแรกข้าก็ทั้งโดดเดี่ยวและเหงามาก แต่ถึงกระนั้นข้าก็ยังพบเพื่อน กับพวกพ้องจนได้ ซึ่งก็คือทุกคน ที่เรียกได้ว่าเป็นครอบครัว
โอ้
เป็นคนสำคัญสำหรับข้า
อืม <chuckles> ซึ้ง
ท่านริมุรุ
อยู่ดีๆก็ดึงซึ้งเฉย
ทั้งกฎเรื่องการห้ามโจมตีมนุษย์ทั้งเรื่องที่ข้าชอบพวกมนุษย์ ก็เพราะข้าเคยเป็นมนุษย์มาก่อน และถึงข้าจะมาเป็นปีศาจแต่ก็คิดว่าข้ามีหัวใจเป็นมนุษย์ เลยคิดว่าถ้าข้าได้สานสัมพันธ์และสนิทสนมกับพวกมนุษย์ก็คงดี ถึงจะนึกเสียใจและถอนคำพูดเอาตอนนี้ไม่ทันแล้วข้าไม่ได้มีเจตนาจะทำให้พวกเจ้าต้องเจ็บปวดไปด้วยเลย ถ้าไม่มัวทะเลถลายอยู่อินกราเซียและข้ารีบกลับมาให้เร็วกว่านี้
ไม่ค่ะ นั่นไม่จริงหรอกค่ะ เป็นเพราะพวกเราเอาแต่คอยพึ่งพาให้ท่านริมุรุปกป้อง พวกเราก็ผิดเหมือนกัน ผลที่ออกมาจึงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าค่ะ
น้องสาวข้าชิงพูดซะก่อนแล้ว ในฐานะพี่ชายข้าละอายิ่งนัก เรื่องที่เกิดขึ้นครั้งนี้ทำให้ข้าตระหนัก ในตอนที่ติดต่อท่านริมุรุไม่ได้เพราะเขตแดนปิดกั้นจากที่มีพลังเปี่ยมล้นกลับหายไปสิ้น ความหวาดหวั่น อะไรที่พึ่งพามันแผ่ซ่านไปทั่วจิตใจ ทั้งที่ท่านสั่งให้ข้าดูแลให้ดี ที่ยับยั้งเรื่องน่าเศร้าสลดครั้งนี้ไม่ทันเป็นเพราะข้าเอง
เดี๋ยวก่อนครับท่านเบนิมารุ คนเฝ้ายามอย่างข้าต่างหากที่เป็นคนผิดนะครับ ข้าต้องเป็นคนรับผิดชอบ ไม่ใช่
ฮะ
ข้าควรจะจับตาดูให้มากกว่านี้ตอนที่พวกมันผ่านถนนเข้ามา
เอ๊ะ
โทษเป็นความผิดของตัวเอง
ข้าผิดเองครับ
อ่า
ข้าอาจจะยั่วยุอีกฝ่ายมากเกินไปครับ
ไม่หรอกนะมันช่วยไม่ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ ข้าต่างหากล่ะที่เป็นคนประมาทเพราะเอาความคิดตัวเองเป็นที่ตั้งเลยเป็นแบบนี้ เรื่องทั้งหมดเป็นเพราะข้าเอง ข้าต้องขอโทษด้วยจริงๆ
นายท่านริมูรุ
นายท่านริมูรุ ถึงท่านริมูรุจะบอกว่าเอาความคิดตัวเองเป็นที่ตั้งก็ตามก็ใช่ว่ามันจะเป็นปัญหาแต่อย่างใดนี่ เรื่องที่เกิดครั้งนี้เป็นความประมาทของพวกเราทุกคนรวมถึงความอ่อนแอเป็นต้นเหตุที่ปล่อยให้คนหยาบช้าพวกนั้นทำอะไรตามใจชอบก็เพราะความหยิ่งผยองของข้าเองข้าพูดถูกไหมทุกคน
อ้าว
พวกเจ้า
นายท่านริมูรุ
ฮะ
นายท่านริมูรุคือนายคนเดียวของพวกเรา ไม่ว่าจะติดต่อกับพวกมนุษย์หรือจะขึ้นเป็นจอมมารพวกเราก็ปรารถนาจะติดตามท่านไปในทุกเส้นทางครับ
มีนายที่เป็นอดีตมนุษย์เนี่ยเจ้าไม่เกลียดข้าเหรอ
ฮะ ท่านริโมรุก็คือท่านริโมรุใช่ไหมครับ
นั่นมันก็ใช่อยู่แล้ว
ที่พวกเราเคารพรักจริงๆก็คือตัวท่านริมุรุค่ะไม่เกี่ยวว่าจะเคยเป็นอะไรในชาติก่อนค่ะ
ถูกต้อง เรารู้สึกเหมือนกันทุกคน ไม่มีใครที่คิดกังขาในเรื่องนั้นสักนิดเลยครับ และเราจะขอติดตามท่านต่อไปครับ
งั้นเหรอ
ตอนนี้ข้าอยากรู้ว่า ตอนนี้ท่านมีแผนจะรับมือกับพวกมนุษย์ยังไงเหรอครับ
อ๋อ ในความคิดของข้ามนุษย์นั้นมีทั้งดีและชั่วปะปนกัน มีบางคนถึงขั้นติดตัวเป็นสันดานเลยด้วยและส่งผลกระทบต่อรอบข้างเป็นอย่างมาก ถึงตัวบุคคลจะเป็นคนดีแต่อาณาจักรที่อยู่เลือกทำความชั่วร้ายสักวันก็คงถูกกลืนกินไปด้วย เพราะฉะนั้นข้าตั้งใจจะสร้างสภาพแวดล้อมที่มนุษย์เรียนรู้ศึกษาได้ หากเขาได้รู้จักพวกเรามากขึ้นคิดว่าคงเป็นเพื่อนที่ดีได้ จากนั้นรั้วที่ปิดกั้นมนุษย์กับปีศาจจะได้พังลง ข้าอยากเชื่อว่าสิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นได้ แต่ก็เป็นแค่ความหวังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเท่านั้นนะ แต่สำหรับตอนนี้มันยังเร็วไป ก่อนอื่นต้องทำให้มนุษย์ยอมรับการมีตัวตนของพวกเราก่อน
เข้าใจแล้วครับ เมื่อพวกเขาถูกท่านริมูรุที่เป็นจอมมารกำราบก็จะรู้ว่าการต่อรองด้วยกำลังรบนั้นจะเสียเปรียบ
ใช่ ขณะเดียวกันข้าก็จะถูกจอมมารคนอื่นๆเพ่งเล็งด้วยแถมข้ายังต้องแบกรับการเป็นโล่ป้องกันให้มวลมนุษย์จากพวกเขาด้วย
ถ้าพวกเขาคิดได้แล้วก็ย่อมจะเลือกเข้าร่วมมากกว่าต่อต้านแน่นอน
ใช่แล้วเราคงต้องใช้เวลายาวนานในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ฉันมิตรกับพวกเขาให้เกิดขึ้นให้ได้ นั่นเป็นความคิดของข้านะ
นั่นเป็นโลกที่สวยงามในอุดมคติสินะ มันไม่ใช่คำพูดของคนที่จะขึ้นมาเป็นจอมมารเลยนะครับ <laughs> ให้ตายสิ แต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียด ดูเหมาะกับท่านดีครับ
ถึงเป็นโลกในอุดมคติก็ดีนี่คะเชื่อว่าถ้าเป็นท่านริมูรุแล้วก็ต้องสร้างขึ้นมาได้แน่โลกที่เหมือนโลกในฝันแบบนั้นน่ะ
ไม่เห็นต้องคิดอะไรให้มันซับซ้อนเราแค่เชื่อและเดินตามท่านริมูรุให้ดีก็พอ
ถ้าท่านริมูรุขึ้นเป็นจอมมารเมื่อไหร่ ก็อย่าลืมเตรียมหน้าที่รับผิดชอบให้ข้าด้วย
เราทุกคนจะเป็นเงาที่จงรักภักดีต่อท่านริมูรุ ทำทุกอย่างตามคำสั่งของท่าน
ในฐานะผู้บัญชาการ
พวกเราก็เหมือนกันนะครับ
ขอบคุณทุกคนมาก
นายท่านของข้า ข้าคือคมเขี้ยวที่จงรักภักดีกับท่านพร้อมขย้ำและปลิดชีพศัตรูที่ขวางทางเสมอครับ
รันก้า
พูดโดยที่ไม่ขยับปาก
เราจะต้องสร้างอาณาจักรขึ้นมาใหม่ เพื่อช่วยในการปรับเปลี่ยนทัศนคติใช่ไหมล่ะ
ก็เข้าใจเหมือนกันนี่ยอมจัง
ยอมจัง
ก็ว่าไป
ว่าไป
ท่านริมูรุจากนี้ต่อไปพวกเรามาสนิทกันให้มากขึ้นนะ
ได้
วันนี้ยังไม่สนิทอีกเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว ขอบคุณมากเลยนะ จากนี้ช่วยทำตามแผนเอาแต่ใจของข้าด้วยนะ
เอาแต่ใจ
ไอ้พวกเยียวๆหน้าประตู
ข้ามีความสุขจริงๆข้ารู้แล้วที่นี่แหละที่เป็นบ้านจริงๆของข้า สิ่งที่เรียกว่ารั้วกั้นมนุษย์กับปีศาจเพียงเข้าใจซึ่งกันและกันก็จะก้าวข้ามไปได้ ข้าเชื่อมั่นยิ่งกว่าเดิมอีก เอาแล้วนะ
สัญลักษณ์ประจำเผ่าอะ
รู้ข้อมูลของทัพศัตรูแล้วใช่ไหม
ครับ อ้างอิงจากข้อมูลที่โซเอได้มา เมื่อคำนวณจากความเร็วในการเคลื่อนทัพตอนนี้ เราคาดการณ์ว่าอีก3 วันพวกเขาจะมาถึงเทมเพสครับ อัศวินจากอาณาจักรฟามุส 10,000 นาย ทหารรับจ้าง 6,000 นาย จอมเวทราวๆ 1,000 คน พร้อมด้วยเหล่าอัศวินวิหารเทพของศาสนาจักรอีก 3,000 นายกลายเป็นกองทัพผสม
รวม 20,000 นายมั้งคะ
ถึงจำนวนจะเยอะแต่กำลังรบก็ไม่ได้แข็งแกร่งนะไม่มีปัญหา
โอ้นี่แหละท่านริบุรุละ
ทำไมประเมิน
จำนวนขนาดนี้ถือว่าพอยิ่งกว่าพอที่จะทำให้ข้าขึ้นเป็นจอมมาร คาดว่าบางทีการดูดวิญญาณของมนุษย์แบบนี้จะทำให้ข้ากลายเป็นจอมมารที่แท้จริงก็ได้
แล้วจะแบ่งหน้าที่ยังไงครับ
ข้ามีความคิดว่าเมื่อทัพหน้ามาถึงให้ข้ารับมือดีกว่า
ปล่อยให้กอบลินไรเดอร์เป็นด่านหน้ารับมือพวกมันเถอะครับ
เดี๋ยวนะ
ความมั่นใจ
กองทัพผสมพวกนี้ให้ข้าจัดการ
กอบลินขี่หมาไง
เหตุผลก็คือมันเกี่ยวข้องกับการคืนชีพให้พวกที่โดนสังหารข้าจะทำแบบนั้นได้เงื่อนไขสำคัญก็คือข้าต้องขึ้นเป็นจอมมาร แล้วก็การที่ข้าต้องกวาดล้างผู้บุกรุกด้วยตัวเองนั้นเป็นขั้นตอนสำคัญในการขึ้นเป็นจอมมารที่ขาดไม่ได้
ครับ
ถึงแบบนั้นก็เถอะการออกไปรบคนเดียวแบบนั้นมันอันตรายมาก
ไม่ต้องห่วงข้าจะไม่ประมาทและไม่ออมมือด้วย
เอางั้นเหรอครับ
ยังมีเหตุผลอื่น
1 ต่อ 20,000 เลยเหรอ
เรื่องที่เกิดขึ้นข้ารู้สึกว่าทั้งหมดนี้ข้าต้องเป็นคนที่รับผิดชอบด้วยตัวเอง เพื่อที่จะอภัยให้ตัวเองที่ทำตัวโลกสวยตลอดที่ผ่านมา
เข้าใจแล้วครับ ตอนนี้มอบให้ท่านริบูนุแล้วกันนะครับ
เพราะงั้นเรื่องนี้ข้ามีงานอื่นที่อยากจะฝากทุกคนช่วยหน่อย
ครับ จัดมาเลยครับ
มีอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ใช้กางเขตแดนติดตั้งอยู่ทั้งสี่ทิศของเมืองเรา มีกลุ่มอัศวินจำนวนหนึ่งคอยคุ้มกันอุปกรณ์พวกนั้นอยู่ ข้าอยากกำจัดกลุ่มอัศวินทั้งสี่กลุ่มให้เสร็จสิ้นในคราวเดียว
โอ้ ถ้างั้นเราจะต้องจัดตั้งกองกำลังเป็นกลุ่มๆครับข้าริคุรุขออาสาครับ
ข้าด้วยครับข้าโกรธกับการกระทำพวกนี้จริงๆ
ใจเย็นๆก่อนข้าได้เลือกเอาไว้แล้วฮะ
หัวร้อน
เบนิมารุจัดการด้านตะวันออก
อืม
ตะวันตกให้ฮาคุโร่ริคุรุกับกัปตะแล้วก็เกลโด
อยากได้อยากได้หมากก๊อปตะ
ทิศใต้ยกให้กับวิวกับเหล่าลูกน้องจัดการ ส่วนทิศเหนือโซเอกับโซกะรับไป
ขอบคุณที่มอบโอกาสให้พวกเราด้วยขอบคุณครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
เยียว
คิดว่าได้ไหม
สบายมากเลยครับ
เยี่ยม เบนิมารุ ถึงข้าจะไม่ต้องห่วงเจ้าแต่การที่ต้องรับมืออัศวินนับร้อยแบบนั้นมันอันตรายมากหากเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องห่วงนะครับ
ศึกครั้งนี้พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องออมมือ
ถ้าเช่นนั้นก็ยิ่งไม่ต้องกังวลเข้าไปใหญ่
ที่ย้ำเพราะว่ากลัวพวกนี้ยังติดกับคำสั่งแรกไง
นายท่านริมูรุครั้งนี้ข้าจะไม่ประมาทผิดพลาดซ้ำรอยแน่นอนครับแต่ทว่าการที่จัดให้ข้าไปกำราบพวกทางตะวันตก
อืม
เพราะมีความเป็นไปได้อย่างมากว่าจะได้เจอคนชั่วพวกนั้นสินะขอรับ
ใช่ พวกมันอาจปิดกั้นเส้นทางไปอาณาจักรเบอร์มุนเอาไว้ กำลังคนน่าจะเทไปทางนั้น เป็นไปได้ว่าคนที่บุกเข้ามาตรงจุดนั้นน่าจะเป็นผู้มาจากต่างโลกเหมือนข้า
<laughs> นั่นไม่เป็นปัญหาแน่นอนแม้ข้าจะพ่ายแพ้ในการประมือครั้งก่อนเพราะประมาทเกินไปแต่ก็ได้สัมผัสกระบวนท่าที่พวกมันใช้โจมตีข้าในคราวนั้น
ดีแล้วงั้นก็ฝากด้วยนะ
นายท่านริมุรุ เราไม่ได้อ่อนแอเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้ท่านฮาคุโร่ต้องคอยปกป้องแต่จะสู้ด้วยกำลังของเราเอง
ใช่ครับ
ทำไมริคุรุดูหล่อขึ้นเนาะ
ข้าจะล้างแค้นให้กับกัปโซให้ได้
อืม
ด้วยพลังแห่งราชาออกที่ท่านนิมุรุกรุณามอบให้ข้าข้าจะใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุดเลย
ได้ยินแบบนี้ก็เบาใจงั้นผู้ได้รับมอบหมายก็ไปทำลายอุปกรณ์และปลดล็อกเขตแดนทอนกำลัง
ครับ
ชูนะ
ค่ะ
เป็นไปได้ว่าเขตแดนปิดกั้นบ้าๆนี้อาจทำให้วิญญาณของชิออนและคนอื่นๆยังติดค้างอยู่ เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ เราต้องกางเขตแดนทดแทนสำรองไว้
ฝากเจ้าด้วยนะ
อืม ไม่ให้หลุดไม่ให้วิญญาณหลุดไปไหน
วางใจได้เลยค่ะถึงโอกาสที่ชิออนกับคนอื่นๆจะฟื้นคืนจะมีเพียงน้อยนิดข้าก็จะทำ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว มิรัน ข้าอยากขอยืมพลังของเจ้าหน่อยเจ้าจะช่วยชูนะได้หรือเปล่า
เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าชดใช้ความผิดได้แม้เพียงนิด
ผมสีนี้สวยเนาะ
ข้าก็จะพยายามทำให้ความหวังเป็นจริงค่ะ
พี่ไปทำดิ
น่ากินอะ
ต้องรบกวนแล้วนะคะ
<chuckles>
มิรัน ค่ะ
นึกถึงเปปเปอร์มินต์ตลอดเลย
ข้าก็เช่นกัน
เอาละงั้นเราก็หน่วยคุ้มกันสินะ
ได้เลย
พวกเราก็จะช่วยปกป้องชูนะจังกับทุกคนเองค่ะ
ใช่
วางใจได้เลยครับ
อืม ริกุรุโดฝากท่านช่วยบัญชาการด้วยนะ
พร้อม
คาดว่าศึกใหญ่กับกองทัพผสมน่าจะเกิดขึ้นในอีก3 วันแต่เราจะเริ่มการเคลื่อนไหวในการกวาดล้างศัตรูผู้เข้ามารุกรานเรานับแต่นี้ มาช่วยเอาชีวิตชีออนและพี่น้องคืนมากันเถอะ
ครับ
สายไหมอยุธยาสายไหมอยุธยา
พี่เอ
มายังไงก่อน
สีชมพูกับสีเขียวอ่ะ
เขียวชมพู
เพื่อนพี่น้อง และครอบครัว
ไม่อยู่หรือเปล่าไม่นะ
แสนงดงาม เอาละก็ต้องเตรียมการเหมือนกัน โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ จะเป็นไปได้ไหมว่าเคลแมนก็เล็งวิญญาณมนุษย์จากกองทัพนับหมื่นเหมือนกัน
มีความเป็นไปได้สูง
วางแผนล่อให้พวกเราก่อสงครามแล้วฮุบเอาวิญญาณจากกองทัพไป
แย่งกันเลย
เพื่อทำให้ตัวเองก้าวขึ้นไปเป็น
เป็นจอมมาร
จอมมารที่แท้จริง
อืม
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงแล้วก็เคลแมนก็เป็นแค่เพียงลูกกระจอกที่ไม่ควรค่าแก่การสนใจ แต่ว่า ข้าก็ถือว่าเขาได้กลายเป็นศัตรูไปแล้ว และข้าสะสางเรื่องนี้เสร็จสิ้นเมื่อไหร่ ต่อไปก็เป็น
ท่านกาบิลครับ
โอ้ยพวกเจ้ามาแล้ว
ท่านริมารุช่วยพวกเราออกจากเขตแดนได้แล้ว
งั้นเหรองั้นเหรอดีจังที่เจ้าปลอดภัย
ท่านกาบิลก็เช่นกันครับดีจังที่ท่านปลอดภัย
โอ้ย พวกเจ้าเนี่ยนะ
เล่นใหญ่กันตลอดเลยอ่ะ
ชอบแก๊งนี้อ่ะ
เล่นใหญ่กันตลอดเลยอ่ะ
พอหรือยัง
โอ้
งั้นไปกันเถอะ
โอ้โห เอาละทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม
เอาวะ
เราชาวดราก้อนนิวมาแสดงพลังอันแข็งแกร่งกันเถอะ ถ้าพร้อมก็เคลื่อนพลได้ โอ้
โอ้
ท่านกาบิลเท่อะ
แน่นอนอยู่แล้วงั้นเราก็ไปกันมั่งดีกว่า
โอ้ยเก่ง
กำลังคิดว่าจะตามทันได้ยังไงเขา teleport ไป มาเดินมาตรงๆอย่างนี้
คนพวกนี้สังหารชิออนกับชาวบ้าน ดูเหมือนว่าข้าไม่จำเป็นต้องอภัยให้พวกเขา นอกเสียจากใช้พวกเขามาเป็นอาหาร เอาละ เริ่มกันเลยดีกว่า
เอาเลยเหรอ
จบแล้ว
อืม
<chuckles> เอาเลยเหรอจะเริ่มดูดวิญญาณแล้วเหรอ
เอาล่ะ
ตอนนี้เป็นเรื่องการประชุมวางแผนและการเตรียมแผนการในการสู้รบไม่ใช่สิแผนการในการบุกโจมตีศัตรู
อืม
อืมแล้วก็ให้ตัวเองได้เป็นจอมมาร
จอมมาร
ที่แท้จริงด้วย
ที่แท้ทรูเออที่แท้ทรูอืม
อืม
อืม
โอเคเลยนะแบบมีการแบ่งหน้าที่แล้วแบบทุกคนก็แบบทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างแบบ
เพราะมันก็
เต็มที่อะเต็มใจเต็มใจที่จะทำ
ยัง ต้องบอกว่าเต็มใจเพราะว่าเรายังไม่เห็นว่าเขา
อืม เต็มที่แค่เต็มที่แน่ๆแต่ว่าคือเต็มใจตอนนี้คือเต็มใจด้วยเออ
ทำเต็มที่หรือเปล่า 100%
ก็
เพราะว่ามันมีการเปิดใจกันไง
ใช่เคลียร์ใจกันแล้วไงว่าฝั่งเขาที่เขารักที่เขาบอกให้ไม่ทำร้ายมนุษย์น่ะเพราะแต่ก่อนแต่เดิมอะก่อนที่เขาจะมาเกิดที่โลกเนี้ยเออเขากลายเป็นมนุษย์เขาเป็นมนุษย์มาก่อนนะอะไรอย่างงี้ไง
อืม มันเป็นแบบนี้ๆๆ อืม
เออเคลียร์ใจกันก่อน
อืม
ทีนี้ ยิ่งพอเคลียร์ใจปุ๊บยิ่งเขาเรียกอะไรยิ่งรักท่านริมูรุเข้าไปอีกอย่างงี้
รักอยู่แล้วมันไม่ได้
รักท่านริมันรุ
เออ
ผล
เพราะว่าท่านริมูรุเป็นท่านริมูรุ
ชเออ
อืม <laughs>
เริ่มงงแล้ว <laughs>
<laughs>
หมายความว่าเขาไม่ได้สนใจอดีตเนาะเขาสนใจที่ท่านริมูรุเป็นณตอนนี้นี่แหละเออ
ใช่ เป็นท่านริ มูรุอืม
อืมเขาก็เลย ร่วมหัวจมท้ายกันแล้วก็แบ่งไปตามเขาเรียกนะไปตามทิศสี่ทิศที่มีอีเครื่องเวทเนี้ย
แบ่งหน้าที่
ใช่ใช่ไปกำจัดไอตัวเครื่องนี้
EP หน้าน่าจะมันอะว่าน่าจะแบบ แต่หนูก็ยังแอบกลัวว่าริมูรุจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าไม่กลัวริมูรุจะเปลี่ยนใจ
เคลแมนเหรอ อ๋อนึกว่าแบบ แล้วทีเนี้ยคืออะพี่กลัวว่าเดี๋ยวไอ้อย่างที่ริมูรุคิดเอาไว้เรื่องที่ว่าเคแมนอ่ะก็ต้องการ
หมื่น
เออ
เออ 10,000 คนเหมือนกันอะไรอย่าง
วิญญาณดวงวิญญาณหมื่นเหมือนกันอืม
เพราะไม่งั้น
เงี้ยอะไรจะเกิดขึ้น
ก็จริงอะนะการที่แบบอยู่ดีๆจะแบบไปช่วงชิงวิญญาณของมนุษย์10,000คนได้อะนอกจากการทำสงครามแล้วมันก็น่าจะไม่มี
มันไม่มีทางเออมันไม่มี
จะบุกเข้าไปโจมตีแบบเมืองอะไรสักเมืองหนึ่งมันุก็น่าจะทำให้เกิดสงครามแบบตัวเองเป็นจอมมารที่แท้จริงอะสุดท้ายก็จะโดนกลับมาแก้แค้นอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ
ต้มๆเออ ใช่ เออ
อาจจะรับมือไม่ได้
อันนี้
เออแต่ถ้าวางแผนแบบให้คนอื่นเป็นแพ้แล้วตัวเองก็ไปแย่งชิงตัวเองก็ได้รับผลประโยชน์ไปโดยที่ตัวเองไม่ต้องเดือดร้อนด้วย
สบายๆไงเออ อืม ก็อาจจะเป็นไปได้ที่เราคุยกันอะเนาะว่าทำไม K-Man มันถึงต้องยุแยงตะแคงรั่วให้คนอื่นเขามีสงครามกันด้วยวะอะไรอย่างงี้
อืม
ก็แบ่งกัน
อืม
เออ
ไงคนละ10,000มันมีตั้ง20,000นี่
เออแบ่งกันเนาะเออ
ไม่แต่มัน ไม่เดี๋ยวดิแต่จำนวนมันอาจจะไม่พอก็ได้ไง
อะไรเข้า แป๊บหนึ่งนะ เข้าโครงการคนละครึ่งว่าซั่น
อืม
แต่จริงๆเราทำไมเราต้องแบ่งให้เครแมนด้วยเครแมนมันเออไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรให้เราเนี่ย
<chuckles> เออ เราอะ ตอนเนี้ยมันต้องใช้
อืม
โปรแกรมถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะ ใครถึงก่อนแด๊กก่อน
เจอจ่ายจบ
เออ
นี่พี่คิดว่าต้องอาจจะต้องแบ่งกันเพราะว่าเคแมนไม่น่าจะอยู่เฉยแล้วถ้าเคแมนเขาออกมาดูดจริงๆติมูรุจะสู้ได้เหรอติมูรุยังไม่
<laughs>
สู้ได้สิ
ได้เป็นจอมมารเลยนะ
อ๋อ
แต่ K-Man ก็ไม่ได้เป็นจอมมารไม่ใช่เห
อืม
เคแมนเป็นจอม
รอ
เป็นจอมมารแต่ยังไม่ได้เป็นที่
มาร
อ๋อ
แท้จริง
ที่แท้ทรู เออ
มีที่แท้จริงเหรอ
อืม
อืมมันมีคำว่าที่แท้จริงอยู่ต่อท้ายอย่างท่านอย่างมิริมอย่างเงี้ยเป็นจอมมารที่แท้จริงแต่ว่าเอออย่างเพรแมนมันยังไม่ใช่
ก็ต้อง <chuckles>
จากคำพูดของ
อืม
แล้ว
ริมูรุนะไม่รู้ว่าสารส่งผิดเปล่า
เราก็ยังไม่ต้องไปสนใจเขา ไอ้ที่เขาบอกนะ ที่ริมุรุบอกว่า ถ้าอย่างงั้นก็เป็นแค่อะไรนะอะไรสัก
ลูกกระจ๊อก
จอก
อย่างหนึ่ง เออ
กระลูกกระจอก
ลูกกระจอก
เราไม่ต้องไปสนใจ
กระจอกกระจอกอะไร
เออ
เออไม่ต้องไปสนใจ
อย่างเงี้ยยังไม่ได้เก่งพอให้แบบให้ท่านริมูรุมาสนใจ
แต่ว่าถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าจริงๆแล้วคือคนที่สู้ไม่ได้อะตอนที่สู้กับ
อืม
กับใครนะน้องผมชมพูชื่ออะไรนะ จอมมารมิ
มิริม
มิริมิริมอะที่สู้ไม่ได้อะเพราะว่าอันนั้นคือเป็นจอมมารที่แท้ทรูเขาก็เลยอาจจะสู้ไม่ได้ แต่พอถ้าเป็นแบบพวกคาริออนหรือเคแมนอย่างเงี้ยเขาอาจจะสู้ได้ไง
อืม อืมอืม
หมายถึงว่าตัวริมูรุเองอะเออ ประมาณนั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูกันใน EP หน้านะคะทุกคนว่า จะ
อะไรจะเกิดขึ้น
ดูด <laughs> ดูดยังไง
<chuckles> อะไรจะเกิดขึ้น ใครจะถึงก่อน ใครจะได้ไป จะแบ่งกันคนละครึ่งหรือเปล่า หรือว่าใครจะแบบเหมาหมด
เอออย่างนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
อืม
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด กระดิ
กระดิ่่
ง
ง
รับชมเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะได้ที่ iQIYI นะคะแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นใต้ description ค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราทั้ง4คนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊าย บ๊ายบ๊าย บ๊าย โอ๊ย หนาว